สวัสดีครับผมพี่น้อง คลิปนี้พามาเลาะหว่านแหครับผมพี่น้อง น้ำใหม่ครับ ครั้งแรกของฤดูกาลครับผม น้ำเพิ่งล้นออกครับ ทางพุ่นก็ยังบ่ได้ล้นครับ เป็นน้ำห้วยครับผม ฝายห้วยตาวิดครับผม เก็บภาพบรรยากาศมาฝากครับ น้ำเพิ่งล้นออกจากไหนาครับ ลัดป่าบืนครับผมพี่น้อง ครับ บรรยากาศ บาดแรกครับ แหกมานบ่ครับผมพี่น้อง บ่ได้เคลียร์ครับ เห่อใหม่หลายครับ ทดสอบครับ จะมานบ่ครับผม แนวกินแลงกินง่ายบ่ครับ บาดแรกครับ อุ้ย เหอะใหม่ <laughs> บ่ได้เคลียร์เหอะใหม่ บ่ทันมีอยู่ครับผมพี่น้อง เห็นมันบืนขึ้นนะครับ เลยลองมาหว่านเบิ่ง บาดแรกก็ยังเคลียร์ครับ ยังหกอยู่ครับ แต่ฮอดขวดครับ บาดใดบาดบ่ครับ น้ำใหม่อยู่ครับผม บรรยากาศโดยรวมครับผมพี่น้อง อยู่ติดนาพอดีครับ ขอบคุณที่รับชมครับผม